การเจริญเติบโตของร่างกายเกี่ยวกับเวลาเป็นยังไงเมื่ออยู่ในอวกาศ นี่คือช่อง Ericaek Journal ช่องทางที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจถึงเรื่องราวมากยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่า การเจริญเติบโตของร่างกายของเราในอวกาศนั้นเป็นยังไง วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบนี้ และเข้าใจผลกระทบของอวกาศต่อร่างกายมนุษย์กันครับ ในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วง หรือมีแรงโน้มถ่วงน้อยมาก ซึ่งเรียกว่า Microgravity สภาพแวดล้อมนี้มีผลกระทบอย่างมากต่อการทำงานของร่างกายมนุษย์ เมื่ออยู่ในอวกาศ กล้ามเนื้อและกระดูกของเราจะสูญเสียมวลเนื่องจากไม่มีแรงต้านจากแรงโน้มถ่วงในการออกกำลังกาย นักบินอวกาศต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของกระดูก นักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติต้องใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงต่อวันในการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและกระดูก ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง เลือดจะไม่ถูกดึงลงไปที่ขาเหมือนบนโลก ทำให้เลือดไหลเวียนไปยังส่วนบนของร่างกายมากขึ้น นี่อาจทำให้เกิดอาการบวมที่ใบหน้าและความดันโลหิตเพิ่มขึ้นในสมอง นักบินอวกาศอาจรู้สึกเหมือนมีการคัดจมูกตลอดเวลาขณะอยู่ในอวกาศ เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดที่เปลี่ยนแปลงไป ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง กระดูกสันหลังของมนุษย์สามารถยืดขยายได้ เนื่องจากไม่มีแรงกดทับจากแรงโน้มถ่วง นักบินอวกาศอาจสูงขึ้นประมาณ 2-5 เซนติเมตรขณะอยู่ในอวกาศ เมื่อกลับมายังโลก นักบินอวกาศจะกลับมามีความสูงเท่าเดิม เนื่องจากแรงโน้มถ่วงกลับมามีผลต่อกระดูกสันหลังของพวกเขานั่นเอง การอยู่ในอวกาศยังส่งผลต่อการนอนหลับและระบบประสาท เนื่องจากไม่มีการเปลี่ยนแปลงของกลางวันและกลางคืน นักบินอวกาศต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่เพื่อรักษาสุขภาพการนอนหลับให้ดียิ่งขึ้น บนสถานีอวกาศนานาชาติ นักบินอวกาศต้องใช้ไฟประดิษฐ์และการปรับตารางเวลาเพื่อจำลองการเปลี่ยนแปลงของกลางวันและกลางคืน ในท้ายที่สุดนี้ การเจริญเติบโตและการทำงานของร่างกายมนุษย์ในอวกาศ มีผลกระทบอย่างมากจากสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง ทั้งการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและกระดูก การเปลี่ยนแปลงของระบบหัวใจและหลอดเลือด และการยืดขยายของกระดูกสันหลัง นักบินอวกาศต้องปรับตัวและใช้มาตรการเพื่อรักษาสุขภาพในอวกาศ คุณผู้ชมคิดว่าร่างกายเราจะเกิดอะไรขึ้นอีกเมื่ออยู่ในอวกาศนานๆบ้างครับ คอมเมนต์ความเห็นด้านล่างนี้ และหากชอบเนื้อหาของคลิปนี้ ฝากกดหัวใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันอีกในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย